ครับ ครับผม สวัสดีครับลุงชัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงชัย
สวัสดีครับ
ครับได้ยินไหมครับได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับ
ครับเมื่อกี้ลุงชัยลุกหนีผมทำไมครับผมยังคุยข้อตกลงไม่เสร็จเลย อู้ไปแหละเพื่อนบอกลุงชัยลุกหนีผมทำไมผมถามทำไมไม่มีหูเหรอครับไม่ตอบผมครับ
หูมีครับ แต่ผมขอ บอกตรงๆนะครับ งานผม
ผมไม่ได้ยินอ่ะ ผมไม่ได้ยินครับ
ครับ ผมพูดตรงๆนะครับ ผมรับงานไม่ได้ครับ
ทำไมถึงรับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ลุงชัยเคยมาหรือยังครับสมุทรปราการ
ไม่เคยครับแต่ผมรับไม่ได้
ก็ผมอุตส่าห์ โทรมา ติดต่อให้ไปให้มารีวิวที่บ่อจระเข้ผมทำไมถึงไม่รับครับ
ไม่รับครับเพราะผมทำไม่ได้ครับ
ทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
ไม่ได้ครับ
ต้องบอกเหตุผลมาครับลุง
ก็ไม่ได้ครับ
เหตุผลของลุงอะครับ
ก็บอกแล้วเหตุผลคือว่าผมทำไม่ได้
เพราะอะไรถึงทำไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรครับ
ไม่ได้ครับ
ก็เหตุผลอยู่ไหนล่ะ
เหตุผลก็คือว่าทำไม่ได้นะครับ
ทำไมลุงชัยกลัวอะไรครับ
ไม่กลัวครับแต่ผมทำไม่ได้
อ้าว ไม่กลัวก็ต้องทำได้สิครับ
ไม่ได้ครับ
ผมเสนอวงเงินให้ตั้ง 30,000
ไม่เอาครับ จะกี่หมื่นก็แล้วแต่ผมไม่เอา
วง
ผมไม่รับ
จระเข้เป็นสัตว์น่ารักนะครับลุงชัย
คุณก็ไปเล่นกับมันเอง
มันไม่มีพิษด้วยครับลุง
ช่างมัน
ก็แค่ให้ลุงไปนอนเล่นกับจระเข้ที่บ่อผม
ไม่เอา ไม่เอาครับ
ทำไมถึงไม่เอาล่ะครับ
ไม่เอาครับ
จะให้พูดยังไงล่ะครับลุง
รับไม่ได้ครับ ผมรับไม่ได้ครับ
ลุงเป็นคนดังแล้วลุงเล่นตัวอย่างนี้
ไม่ได้เล่นแต่ผมรับไม่ได้
มันไม่มีพิษจริงๆนะลุงจระเข้บ่อของผม
ผมรับไม่ได้
เอา
ผมไม่ทำผมไม่รับ
แล้วลุงชัยจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะครับผมก็ทำ
ช่างมัน
ลู่ทางช่องทางให้ลุงชัย
ไม่เอาครับผมรับไม่ได้ครับ
ผมขอทีนึงครับลุงชัย
ไม่เอาครับ ผมรับไม่ได้
ทำให้ผมทีนะครับ
ไม่ได้ครับ
จระเข้มันไม่ใช่มีพิษไปเป็นหยัง
คิดยังเหมือนเนี้ย
ก็มันไม่ใช่มีพิษ หน้าฮักมันเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยแล้ว
มันน่าฮักแล้วโมลามันกินจริงเหรอ กินขึ้นมากินเหรอ
เอา มันไปกินเพื่อนหนึ่งบอกแล้วเหรอสัตว์ไม่มีพิษมันไหวอีอ่ะ หน้าหักตัวอ่ะเขาก็ไปนอนกับมันแน่
มาเอา
คืนเดียว
มาเอา
คืนเดียวไปได้
มาเอา
เอา
ห้ามาเอาห้ามาฮับ
นี่หยังเถิงบ่ฮับ ผม
จะได้ ห้ามมาฮับ ห้ามมาฮับ
เนี่ย ผมจะไปผ่อหื้อก็ได้
เออ
ผมตั๋วใด
ไปกับน้องโยเลย
บ่ใจ้ ถ้าตั๋วใดมันจะขบ ผมจะเอาไม้เขี่ยหื้อก็ได้เหรอ
เออ บ่เอา บ่ฮับ
มันขบมันก็ขบมาได้นะกะ มันบ่ใจ้มีพิษอย่างงู
เออ ห้ามบ่เอา
มันบ่ใจ้มีพิษอย่างงู เออ บ่เอากะ
บ่เอา
เออ บ่เอาก็บ่เอาเนาะ
เออ บ่เอา บ่ฮับครับ
บอกเปิ้นเนี่ย
ไม่รับงานครับ ไม่เอาครับ